พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่22ประจำปี2566 วันนี้เวลา13นาฬิก55นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หนายจลันธาดากันสูตรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่22ประจำปี2566แก่ผู้แทนองค์กรดีเด่นจำนวน19รางวัลน,นักวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน11รางวัลน,นักวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน9รางวัล และมอบโลกกิตยศแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทียบทองจำนวน14รางวัลรวมทั้งสิ้น53รางวัลณสาลาสาหาไทยสมาคมพระบรมมหาราชวัง สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่22เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนให้บุคคลในวงการสื่อสารมวลชนผลิตผลงานที่มีคุณภาพเกิดประโยชน์ทั้งด้านการศึกษาการปกครองสิ่งแวดล้อมและความบันเทิง ตลอดจนบุคคลดีเด่นด้านวิทยุและโทรทัศน์ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและส่งเสริมการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ